สวัสดีครับพบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงโคโววีลีกเกาหลีใต้ไฮพาสวันนี้ไปเยือนฮุนไดแล้วก็พบกับความพ่ายแพ้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในช่วงหลังๆเราจะเห็นว่าทีมเนี่ยจะแพ้ชนะกันได้ทุกทีมเลยดังนั้นโมเมแล้วก็ผองเพื่อนไฮพาสเนี่ยแพ้นัดนี้ก็ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่ดีเพียงแต่ว่าในช่วงที่จะต้องเข้าเพลย์ออฟเนี่ยอาจจะต้องพยายามเตรียมทีมแล้วก็แก้เกมให้ดีสักนิดนึงเพราะหลังๆก็สะดุดแต่ว่าเกมนี้ก็มีนัยสำคัญก็คือคังซูวีซึ่งเจ็บจากนัดที่แล้วเนี่ยก็คือเจ็บหลังนะครับไม่ได้ลงเลยซึ่งแน่นอนว่าประสิทธิภาพก็เลยหายไปการเจอกับทางฮุนไดแล้วก็แพ้เนี่ยจริงๆแล้วถือว่าสูสีกันทุกเซตนะครับดังนั้น การที่เล่นไม่ full team แล้วได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอีกอย่างโมเมก็ทำได้ดีด้วยคือสถิติหลังเกมมันไม่ออกนะครับผมก็เลยไม่รู้ได้กี่แต้มแต่ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ของโมเมก็คือ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงมาก ตามข่าวก็คือทางโซวีเนี่ยเขาก็ได้ไปตรวจแล้วนะครับก็อาจจะไม่ได้ถึงกับเยอะเพียงแต่โค้ชก็คงไม่เสี่ยงที่จะเอาลงนะครับก็ได้พักไปแล้วคะแนนจึงถือว่าค่อนข้างห่างอยู่จากอันดับสอง วันนี้เราก็จะเห็นว่าเกมเนี่ยค่อนข้างสนุกนะครับระบบของไฮพาร์ทก็อาจจะรวนๆสักนิดนึงเพราะว่าเอาคิมเซอินลงมาแทนโซวีเนี่ยมันก็อาจจะมีผลบ้างแต่หลังๆเนี่ยหลายคนก็มองว่าโซวีก็ค่อนข้างแกว่งนะวันนี้โมเมก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าไม่สามารถช่วยให้ทีมรอดพ้นความปราชัยได้ ส่วนชัยชนะก็ตกเป็นของทางฮุนไดไปถือว่าทำได้ดีนะครับ สาวไฮพาร์ทก็เลิงล่า ถือว่าสู้กันเต็มที่แล้วนะครับส่วนคังโซวีก็ดูเพื่อนอยู่ตรงข้างสนาม ผลการแข่งขันครับ ก็ฮุนไดเอาชนะไฮพาร์ทไป สามต่อหนึ่ง ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ แต้มตบก็ หกสิบสามต่อหกสิบสาม ครับการบล็อกเนี่ยชัดเจนว่ามีผลในการแข่งขันมากเพราะว่าทางฮุนไดบล็อกถึง สิบสี่ ไฮพาสเนี่ยบล็อกได้เจ็ดนะครับเสิร์ฟเอสก็ สี่ต่อหนึ่ง ความผิดพลาด สิบแปดต่อยี่สิบ อันนี้ไฮพาสผิดพลาดน้อยกว่าการขุด เก้าสิบแปดต่อเก้าสิบห้า รับเสิร์ฟครับ สามสิบห้าต่อสามสิบสี่ ก็พอๆกันวันนี้ทั้งทั้งสองทีมก็ต้องชื่นชมนะครับรับดีทั้งคู่การเซตก็ ห้าสิบแปดต่อหกสิบ เปอร์เซ็นต์การตบของสองทีมครับ ฮุนได สามสิบเจ็ด ไฮพาส สามสิบเก้า แต่ว่าแพ้เรื่องของการบล็อกนั่นเองส่วนการรับเสิร์ฟฮุนได สี่สิบ ไฮพาส สามสิบสอง นี่ครับ ขณะที่ธนัชชานะครับ เปอร์เซ็นต์การตบอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็สัดส่วนการทำแต้มโดยรวมของทีมเนี่ยคิดเป็น ยี่สิบสองจุดสามหก โมม่าเนี่ยก็ สี่สิบห้าจุดสามสี่ นะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สามสิบเก้า แล้วก็คิมเซอินครับ สัดส่วน สิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ การตบอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดส ยี่สิบห้า ตารางคะแนนตอนนี้ไฮพาสก็ยังนำอยู่ สี่ คะแนนครับ แข่งไป ยี่สิบแปด ชนะ ยี่สิบ แพ้ แปด ฮุนไดอันดับ สอง ชนะ สิบเจ็ด แพ้ สิบเอ็ด หึงกุ๊กก็ น่าจะได้อันดับสามครับ แต่ถ้าเกิด สาม กับ สี่ ไล่กันมาก ๆ เลยเนี่ย เราจะเห็นปีนี้สปริงวอลเลย์บอลจะมี สี่ ทีม เพราะว่า จี เอส ก็ทำได้ดีเช่นกันมี สี่สิบสี่ คะแนน สูสีนะครับ แล้วยังมี ไอ บี เค ไล่ตามมาอีก สี่สิบสี่ คะแนนเช่นกัน อ่าเปเปอร์ครับ มาห่างๆ ก็อันดับ หก อันดับ เจ็ด คงไม่คงหมดโอกาสแล้วนะครับ ส่วนเรสปาร์คในฤดูกาลนี้ก็เล่นเพื่อสุขภาพ เพราะว่าทีมเนี่ยสู้ไม่ได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ